หนูเล็กเปิดใจกล้าส่งลูกชายไปโรงเรียนเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากอีกหนึ่งครอบครัวเลยทีเดียวซึ่งวันนี้เธอได้มาเปิดใจสำหรับคุณแม่หนูเล็กภัทรวดีปิ่นทองหรือหนูเล็กก่อนบ่ายที่ล่าสุดลูกชายสุดที่รักน้องวินวัย2 ขวบ 7 เดือนเตรียมตัวไปโรงเรียนแล้วโดยเจ้าตัวเล่าว่าเขาพูดตลอดว่าแม่อยากไปโรงเรียนแล้วก็อยากไปเจอ teacher พอไปวันแรกกลับมาบอกว่าแม่ครับวินอยากให้แม่ไปสอนเขาบอกว่าอยากให้แม่ไปสอนเราก็บอกว่าทำไมไม่ชอบคุณครูเลยไม่แต่ว่าเด็กอะพูดไปเรื่อยแต่พอสักพักเขาก็บอกว่าไม่ชอบแม่อยากให้พ่อไปสอนแล้วก็เลยรู้ว่าวินพูดไปเรื่อยคือเหมือนกับว่าอยากไปโรงเรียนมากนะแต่พอแม่ไปรับก็รีบกลับมาหาแม่เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าโอเคถ้าเป็นอย่างนี้ลูกยังโอเคอยู่แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่พอไปโรงเรียนปุ๊บแล้วไม่อยากกลับบ้านอันนั้นแม่ว่าอันตรายแล้วแม่ต้องทำตัวเองใหม่แล้วจริงๆแล้วเขาให้ไปตั้งนานแล้วแต่เรายังไม่กล้าให้ไปเพราะเรากลัวจริงๆคือป้องกันยังไงมันก็ไม่ปลอดภัยไปหมดพอมันถึงเวลาจริงๆที่เขาถึงเวลาเปิดกันหมดก็ต้องดูว่าระบบของโรงเรียนว่าเป็นยังไงซึ่งที่นี่ตรวจทั้งพ่อตรวจทั้งแม่ทุกคนที่จะมาส่งลูกต้องตรวจก่อนแล้วส่งผลก่อนแล้วลูกเองพอไปถึงโรงเรียนปุ๊บก็ตรวจแล้วก็จะส่งผลมาให้ผู้ปกครองทุกเช้าเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคคือถ้าเราดูแล้วโรงเรียนไม่ปลอดภัยหรือว่าเราไม่มั่นใจเราก็อยู่บ้านได้แต่อย่างเราคือเด็กน้อยไปโรงเรียนปลอดภัยมากแล้วก็มั่นใจในการตรวจของโรงเรียนด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก velynewsonline.com ขอบคุณค่ะ